สวัสดีครับนักเรียนสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับเราจะพูดถึงงานเกษตร สำหรับเป้าหมายของการเรียนรู้ในงานเกษตรนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับอภิปรายแนวทางในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ การปลูกผักการเลี้ยงปลาสวยงาม และการปรับปรุงการทำงานแต่ละขั้นตอนนะครับ ต่อมานะครับก็จะพูดถึงการใช้ทักษะในการจัดการทำงานนะครับแล้วก็มีทักษะการทำงานร่วมกัน ต่อมานะครับก็จะเป็นการปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทนะครับในการทำงานกับครอบครัวแล้วก็ผู้อื่นนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ ระหว่างพืชกับสัตว์นะครับจะมาดูว่า สิ่งใดนะครับเป็นอาหารพืชแล้วก็สิ่งใดบ้างที่เป็นอาหารของสัตว์นะครับ จากรูปภาพนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยดินนะครับมีดินมีหนอนมีปุ๋ย มีแสงแดดนะครับมีเนื้อสัตว์มีน้ำมีผักผลไม้นะครับ ก็จะมาแบ่งเลยนะครับว่าเป็นอาหารของพืชหรืออาหารของสัตว์นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าการเพาะปลูกของเรานั้นต้องมีอะไรบ้างครับ การเพาะปลูกก็จะแบ่งเป็นพืชสวนนะครับอย่างเช่นดอกกล้วยไม้ ดอกเฟื่องฟ้านะครับแล้วก็ผักกวางตุ้ง มะเขือนะครับ โหระพา ต่อมาก็จะเป็นพืชไร่นะครับ พืชไร่ก็ประกอบไปด้วยข้าว อ้อย มันสำปะหลัง แล้วก็เป็นพวกไม้ป่าทดแทนครับ ก็จะเป็นพวกไม้ยืนต้นนะครับ ต่อมาประเภทของงานเกษตรที่เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ครับการเลี้ยงสัตว์ที่เราเลี้ยงทั่วไปก็จะมีไก่มีเป็ด มีวัว มีม้ามีควาย คราวนี้มาดูงานประมงครับ ก็จะมีการเลี้ยงกุ้ง มีการเลี้ยงหอย มีการเลี้ยงปูนะครับแล้วก็มีการเลี้ยงปลา และอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือการเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงหมูนะครับ และปลูกผักนะครับโดยการนำ ผักนะครับ มา ให้หมูรับประทานนะครับก็คือผักที่ไม่สวยนะครับ นำมาให้หมูกินแล้วก็นำพวกมูลสัตว์นะครับหรือ ขี้หมูนะครับก็ไปใส่ต้นไม้หรือใส่ต้นผักนะครับก็จะได้เจริญเติบโตนะครับ คราวนี้มาดูประเภทของพันธุ์พืชนะครับอย่างเช่นไม้ดอกนะครับก็จะมีดอกสวยงามเช่นดอกกุหลาบ ต้นทิวลิปนะครับ ต้นรักเล่นะครับ ต้นชบา ต้นพุตานแล้วก็ดอกดาวเรืองนะครับ ส่วนไม้ประดับนะครับก็จะมีพวกใช้ลำต้นนะครับแล้วก็ใบสวยงามนะครับเช่นสาวน้อยป่าแป้ง เศรษฐีเรือนนกนะครับ พลูด่าง เดหลีนะครับ แล้วก็เฟิร์น แล้วก็ต้นลิ้นมังกรนะครับ คราวนี้มาดูพืชผักสวนครัวครับ ที่ใช้ในการรับประทานเช่น ต้นหอม ผักชีนะครับ พริกชี้ฟ้านะครับ ผักบุ้ง มะกรูด แตงกวานะครับ สำหรับความรู้เสริมนะครับไม้ดอกบางชนิดนะครับ สามารถนำมารับประทานนะครับ และใช้แต่งกลิ่นสีของอาหารได้อีกด้วยนะครับ เช่นนะครับ อัญชัน โสน มะลินะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ